สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้หนุ่มบ้านนาหาเรื่อง ผมก็ได้หาเรื่องราวข่าวคราว ที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับ มารายงานยางพาราประจำวันนี้นี่เองครับ ผมว่าจะเปิดราคามาขึ้นหรือลงอย่างไรนั่นเองครับ อันดับแรกผมก็จะพาไปดูที่น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ประจำวันที่ สิบสี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เปิดตัวมาที่กิโลกรัมละ ห้าสิบสอง บาท นั่นเองครับ วันนี้ก็คือยังเหมือนเดิมครับ ไม่ปรับลดและก็ไม่ปรับเพิ่มนั่นเอง ยังทรงตัวได้นั่นเองครับ แล้วเราก็ไปดูยางพาราชนิดอื่นกันบ้างนะครับ มากันที่ยางแผ่นดิบคุณภาพดี ความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคากลางจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ด บาทต่อกิโลกรัมนั่นเองครับ วันนี้ก็ปรับลดลงไปที่ หนึ่งบาทสี่สิบห้า สตางค์นั่นเองครับ ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคากลางจะอยู่ที่ หกสิบสาม บาทต่อกิโลกรัม วันนี้ก็ปรับลดลงเช่นเคยครับ คือ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์นั่นเองครับ และสุดท้ายท้ายสุดก็คือยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงจะได้ที่ราคากลาง สี่สิบหกบาทห้าสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม วันนี้ก็คือยังไม่ปรับลดและก็ไม่ปรับเพิ่ม ยังทรงตัวอยู่ได้เหมือนที่ผ่านมานั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ผมก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราไปรับชมตารางราคายางพาราต่างประเทศกันเลยนะครับ